ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตัวเลขแนวทางสำหรับแอดจะนำเสนอมื้อนี้นะคะ เป็นตัวเลขแนวทางฮานอยเนาะค่ะเนาะ เป็นฮานอยของพ่อพรหม ฮานอยของโบนัสปลดหนี้ เมื่อวานนี้มีที่มาบ่เข้า เข้าขาเดียวคือเข้า 5 อีหยังนี่ล่ะ 45 เออ 45 นอกมื้อนั้นก็บ่เข้า ดีแต่ว่าตัวเลขแนวทางของโบนัสปลดหนี้ โบนัสปลดหนี้เข้าสองขา คือเข้า เข้าหยังก็ล่ะ เข้า 38 กับ 48 เข้า 38 กับ 48 นะคะ โบนัสปลดหนี้นี่เพิ่นบ่เข้าน้อยหนึ่งก็สิเข้าน้อยหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อพิเศษไว้ ถ้าพิเศษบ่เข้าให้นำปกติ ถ้าปกติบ่เข้าให้นำ VIP เลย บ่เข้าอันหนึ่งก็เข้าอันหนึ่ง ลางคาเข้าสองน้อย สามน้อย สิประมาณนี้นะคะ สำหรับโบนัสปลดหนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับของพ่อพรหมมื้อวานนี่ก็อ่อยๆ บ่เข้าหลาย วานพ่อพรหมบ่เข้าหลาย เอามื้อนี้สิเป็นจั่งใด มื้อนี้วันอังคาร มื้อวานวันพระ ส่วนมากวันพระตัวเลขแนวทางสิเป็นประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าหน่อยจักหน่อย มื้อนี้หลังวันพระ น่าจะโอเคอยู่ดอกนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแชร์ออกไปเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องที่ไปห้วยไร่อารีนา หนาวคักค่ะท่านผู้ชมค่ะ อยู่อำเภอสว่างจังหวัดสกลนคร 9 องศานะคะ เมื่อวานนี่ก็หนาวคัก เมื่อวานว่ามัน 18 พุ้นละ มื้อนี้ 9 นะคะ ทั้งจังหวัดอื่น อำเภออื่น ประเทศอื่นเป็นจั่งใดเนาะ หนาวคือจั่งประเทศไทย หนาวคือจั่งภาคอีสานจังหวัดสกลนครบ่ หนาวคักค่ะท่านผู้ชมค่ะ เย็นจ้อยๆ เย็นจ้อยๆ เลย เอา ตัวเลขแนวทางฮานอยสำหรับมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แอดกะขอกราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ที่ทักทายกันมา ที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ก็ขอให้มีโชคมีหมานไปตลอดนะคะ เมื่อคืนนี้เสียดาย 23 ออก 33 โอ้ย เอาใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาใหม่ เฮาชะล่าใจเอง ตามที่จริง เลขมันมาเบิ้ล ฮานอยมันเบิ้ล เบิ้ล เบิ้ล หลายเบิ้ล มันลาวเฮาก็น่าสิเบิ้ลไว้ หลายท่านหลายคนเพิ่นก็ได้อยู่ เพราะว่าเพิ่นเบิ้ลไว้ เพิ่นเบิ้ล 22 33 เพราะว่าเจ๊นางให้สายด่วนให้ 23 04 แล้วก็ 43 มันไปเป็น 33 เนาะค่ะเนาะ บ่เป็นหยัง อยู่ที่ไหวพริบปัญญาของไผของมันนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดจะนำเสนอตัวเลขแนวทางของฮานอยของพ่อพรหมกับของโบนัสปลดหนี้เนาะค่ะเนาะ ของพ่อพรหมนะคะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม เลขหลักเพิ่น 3 4 5 6 7 ตัวประกบเพิ่น 8 9 0 1 2 ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้มี 37 38 33 เอ้ย 38 39 30 31 32 48 49 40 41 42 58 59 50 51 52 68 69 60 61 62 78 79 70 71 72 มื้อวานตัวระวังของพ่อพรหมก็เข้าอยู่ได้สามน้อยอยู่ สี่น้อย เข้าสี่น้อยตัวระวัง มื้อนี้ตัวระวัง 6 กับ 1 ให้ระวังไว้นะคะ มื้อวานนี้ตัวเลขแนวทางของโบนัสปลดหนี้ เข้าสองน้อย โอ้ เข้า แม่นอยู่ เข้าสองน้อย 4 เข้า 45 บาดนี้มา VIP เข้าบนล่างเลย เทิง 38 เทิง 48 ท่านผู้ชมที่ติดตามก็ สำหรับอันนอยมีที่มาเข้าขาเดียวคือเข้า 5 เข้าแต่พิเศษ แค่นั้น ถ้าไผตามตั้งแต่นอยมีที่มามื้อวานนี่ผิดหวังเลย จุกไปเลยนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ตัวเลขแนวทางของโบนัสปลดหนี้ ผลพิเศษ ปกติ โบนัส เลขมีที่มานะคะ มีที่มา ถ้าผู้ใดสิเอาก็จั่งทักทายมาทางกลุ่มไลน์ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่เอาแอดก็จะบ่เอาลง ถ้าเอาก็ทักมาก็แล้วกัน เอา โบนัสปลดหนี้ โบนัสปลดหนี้นี่เข้าทุกมื้อ ถือเข้าหลายเข้าน้อยแค่นั้นเองนะคะ วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดที่ 2 กับ 3 วิ่งรูดที่ 2 มื้อคืนนี่โบนัสปลดหนี้ของเพิ่นเลขเข้า 8 อยู่ เลขลาวเข้า 8 เอามาว่าฮานอยค่ะท่านผู้ชมค่ะ วิ่งรูดที่ 2 กับ 3 นะคะ 27 28 29 ถ้ามา 3 37 38 39 มีแค่นี้ มีหกชุด มีหกชุด ท่านผู้ชมกะไปกลับเอาเนาะค่ะเนาะ ไปกลับเอา มื้อแลงฮู้นะคะ หลังจาก 5 โมงครึ่งไปนะคะ เริ่มแต่ 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง ทุ่มครึ่งนะคะ ตัวเลขแนวทาง วิ่งรูดไว้นำพร้อมนะคะ วิ่งรูดไว้นำพร้อมจั่งสิบ่ผิดหวังนะคะ วิ่งรูดไว้นำ ถ้าบ่วิ่งรูดบ่ดีนะคะ อาจจะพลาดได้เนาะค่ะเนาะ เอาตัวเลขแนวทางกะประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ โบนัสปลดหนี้เพิ่นกะ ของฮานอยของเพิ่นนี่ ถือว่าได้ค่าขนม ค่าปลาทู ค่าไข่ได้อยู่นะคะ เพราะว่าหลายท่านหลายคน FC ของเจ๊นางนี่ ส่วนมากเขาเจ้าซื้อ 2 บาท 3 บาท 5 บาท 10 บาท ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ อย่าให้เดือดร้อนเจ้าของ อย่าเดือดร้อนผู้อื่นเนาะค่ะเนาะ ถ้าได้จบเจือกะแบ่งปันอาจารย์เพิ่นนำ เป็นการบูชาครูเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่บูชาครูมันกะเลขสิบ่แม่นนะคะ ตามที่แอดคิดจั่งซั้นนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนพิจารณาตามความเหมาะสมนะคะ ตัวเลขแนวทางของโบนัสปลดหนี้ก็ถือว่าฮานอยถือว่าเดินไปได้เรื่อยๆนะคะ ผู้ใดมักชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง ทุ่มครึ่ง ขอให้รับทรัพย์ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ